บ่ได้ไปถ่ายอิหยังถ่ายงัวน้อยเจ้าของโรงก่อน นี่ครับลูกชายบลูโน่ ของ ดีแอนเดียฟาร์มครับ กินหญ้าเล่นอยู่กับนี่ครับ ลูกชายของกัมโบ้ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับอายุห่างกันเดือนครึ่งครับ ตัวหนึ่งสี่สามเดือนแล้วตัวหนึ่งสามเดือนครับ ตัวหนึ่งกำลังเดือนครึ่ง คือ เบิ่งครับเบิ่งใส่กันตัวหนึ่งสิออกจางแน่เพราะแม่มาจากแม่โบด กัมโบกับโตจริงก็อาจสิจางแต่บูโน่ก็จางแน่เลยครับแต่ว่าหันให้แดงเข้มได้ อาจสิมาจากแม่ที่แดงดีก็ได้ แต่ว่ากัมโบนี่ อาจสิมาจากแม่ที่เป็น แต่ผมกับว่าเดี๋ยวไปเบิ่งประวัติของเขาครับว่า ว่า มาจากแม่แบบใด อืม กินหญ้ายามแลง หกโมงแลง แดดลมลบตกมาหากินหญ้า มันหน่อย เออ ดักมึงดัก สามเดือน สูงประมาณเมตรกว่า น้อยกำลังหัดกินหญ้ากัน เลี้ยงงัวหน่อยครับ ล้อมหัวแล้วยังให้งัวใหญ่ออกมา มันบ่ล้อมหัวมัน ต้นไม้สิหักเลยครับนี่ต้นไม้ล้อมไว้ต้นประดูแดงนี่ครับ ต้นประดูแดง ล้อมไว้ให้งัวใหญ่ออกมาก็มุนเบิดครับ แล้วสิเฮ็ดหัวล้อมอีกชั้นหนึ่ง เบิ่งบรรยากาศงัวน้อยกินหญ้ายามแลง เบิ่งดากไก่ซ้ำกันแล้วครับดาก ตัวหนึ่งกำลังเริ่มหัดกินหัวอาหารครับ น้องบอย หนึ่งศูนย์หนึ่งครับลูกบลูโน่กำลังหัดกินหัวอาหาร มือละกำ แต่ตัวนี้กินแต่นมครับกำลังหัดกัดหญ้า เดือนกว่านี่ พัฒนาการไวกันครับนี่ ลูกชายกัมโบ้ เค เอฟ สามหนึ่งครับนี่ตัวนี้ครับอืม เบื้องหนังหนาครับ โครงสร้างนี่ มาจากแม่ลูกผสมฮินดูครับ เดี๋ยวเห็นแม่ก็เบิ่งคลิปที่ผ่านๆมาเนาะครับไปเบิ่งคลิปที่ลงก่อนหน้านี้นะครับ ของช่องบ้านไอตะวันนะครับเด้อ ไปแล้วครับแล่นไปแล้วครับโอ้ย